ตอนนี้นะคะกลับมาจาก เยี่ยมญาติ ก็ เราเดินทางกลับบ้านกัน ถนนสายนี้ก็จะเป็นถนนไป สเปนนะคะ นี่ประติมากรรมสวยงาม บ้านเมืองก็ผู้คนจะน้อยมาก อันนี้อีกอำเภอหนึ่งนะคะ อีกอำเภอหนึ่งที่ ต้องถ่ายแล้วก็ต้องไลฟ์สดส่งงาน หน้าร้อนนะคะหน้า มากร้อนมาก บ้านสวนนกสวย สวัสดีจ้าพี่แผน สวัสดีจ้า ยายน้องไอคิวสวัสดีค่ะยายน้องไอคิว ก็ไลฟ์สดมาดูวิถีชีวิตของ ประเทศโปรตุเกสนะคะ บ้านเมืองของประเทศโปรตุเกส มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นประเทศเล็กๆ แล้วเขาก็จะทำไร่ทำนากันเนาะไม่ใช่ทำไร่ทำนา ทำไร่ข้าวโพดแล้วก็ทำไร่ขนมปังนะคะ ปลูกขนมปังเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับ4ไลค์นะคะ วันนี้น้องไม่ว่างเลยพี่ขุนแผน ขอบคุณที่ส่งรูปมาให้ดูด้วยนะคะ ดีใจมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณลมบน3 ล้านดวงตานะคะ น้องวิใครมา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  น้องแจ๋วแหววน้องแจ๋วแหวว ศิษย์พี่ คนสวย ก็น้องจ้าจ้าจ้าของน้องของน้อง พี่ไม่ได้ส่งงาน พี่ไม่มีงานส่ง พี่ไม่ปัง <laughs> พี่ยุพินสาวไทย สวัสดีค่ะ มาดูประเทศโปรตุเกสนะคะ เหมือนจะแห้งแล้ง แต่ไม่แห้งแล้งน้ำใจนะจ๊ะนะจ๊ะ ก็สวยงามนะคะ ถนน หญ้าก็แห้งแล้ว ตอนนี้มีนั่นมาก เยอะเยอะมากเลยอะ ไฟไหม้นะคะ ไฟไหม้เยอะมาก พี่สมายสายม้วน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ พี่สมายสายม้วน ตุ๊กใส่ประแจนะคะ ตอนนี้รถแบบเปื้อนมาก ถนนหนทางนะคะ พี่แผนก็บอกว่าน้องรัตดาวานสวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องรัตดาวานสวัสดีค่ะ คุณพี่ยุพินจ๋า คุณน้ำคุณน้ำมาได้ยังไง คุณน้ำ พี่ตุ๊กแอบฟังนะคะ แอบฟังนะคะจ้า นี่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  โอ้ย <laughs> รู้จักไหมรู้จักไหมไอ้สี่เท้าอ่ะสี่เท้าอ่ะ <laughs> น้องรัตดาวันไม่ไปหาใครเลย ใช่ น้องรัตดาวันพี่ตุ๊กขอบคุณมากๆนะคะ พี่ขุนแผนก็เรียนจบแล้วค่ะ เป็นยูทูบเบอร์มือใหม่แล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ช่วยกันดันนะคะ ดันพี่แผนดันก้น ตอนนี้เรียนจบแล้วนะคะ เหลือแต่ไปเติมตัว S รออาจารย์ตุ้ยนะคะ อาจารย์ตุ้ยเกษตรธรรมะนะคะ ที่จะทำให้ เพราะว่า ลำพังตุ๊กทำในมือถือให้ไม่ได้ คุณยายน้องไอคิวก็คุณน้ำนะคะ น้องแจ๋วแหววสวัสดีคุณน้ำค่ะ พี่สะพี่ยุพินก็บอกว่า คุณยายน้องสวัสดีจ้า พี่สมัยสายมวนสวัสดีค่ะ คุณรัตดาวัน ฝากบ้านสวนนกสวยด้วยนะคะ คุณน้ำสวัสดีครับ จากบ้านสวนนกสวย คุณยายน้องไอคิวบอกว่าคนบ้านสวน นกสวยสวัสดีจ้า คุณสาราชรสคุณสาราชรส ยินดีต้อนรับค่ะ คุณสา คุณสาตุกใส่ประแจนะคะ คุณสาจ๋าขอบคุณนะคะ ขอบคุณยายน้องไอคิวนะคะ ก็สวัสดีคุณสาจ๋าจ้า น้องรัตดาวันคนสวย คุณยายน้องไอคิวสวัสดีจ้า พี่ยุพินหัวใจกอดๆมานะจ๊ะ คุณยายน้องไอคิวสวัสดี คุณยายยุพินด้วยค่ะ นี่ก็เป็นหมู่บ้านที่ตุกอยู่ ไม่ใช่หมู่บ้าน ไม่ใช่หมู่บ้าน อันนี้อีกเมืองอีกอำเภอหนึ่งนะคะ ไม่ค่อยมีคนนะคะ ไม่ค่อยมีคน เพราะว่าคนเขาจะอพยพไม่ใช่อพยพสิเขาจะไปอยู่ประเทศฝรั่งเศสหมด เพราะว่าโปรตุเกสจะอยู่ใกล้สเปนแล้วก็ฝรั่งเศสนะคะ อย่าข้ามไฟแดงนะคนขับรถถ้าเธอข้ามไฟแดงอ่ะฉันจะให้เธอจ่ายเอง รู้ไหม มามีการข่มกันนิดนึง พี่ยุพินหัวใจกอดๆมา พี่บ้านสวนนกสวย ฝากขอบคุณทุกบ้านด้วยที่ช่วยดันก้นนะครับ ตอนนี้พี่ชนบทบ้านเมียเรียนจบแล้วเมื่อวานนะคะ เรียนจบเมื่อวาน ฝากขอบคุณเพื่อนๆที่ไปช่วยดันก้นด้วยนะคะ ถ้าไม่มีเพื่อนๆก็เรียนไม่จบนะคะ เรียนไม่จบ ก็3 เดือนกว่าเนาะ3 เดือนกว่าก็ถือว่าเร็วก็ถือว่าเร็วมาก ขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจให้สำหรับมิตรภาพที่ดี ให้พี่เขยตุ๊กนะคะ ตอนนี้พี่เขยก็เดี๋ยวตุ๊กก็จะปล่อยตัดหางปล่อยวัดเหมือนน้องน้องรัตดาวัน ของน้องรัตดาวันก็ตัดหางปล่อยวัดแล้วค่ะ ตัดหางปล่อยวัด เพราะว่าน้องอ่ะ ยืนด้วยตัวเองได้แล้ว แล้วคลิปแตกล้านแตกแสน ใช่ไหมอ่ะเนาะตอนนี้ก็เดินด้วยตัวเองได้แล้ว น้องคนเก่งของพี่ แล้วก็พี่เขยก็เดี๋ยวจะตัดหางปล่อยวัดเหมือนกันนะคะ แล้วก็หน้าที่ของตุ๊กก็คือ ช่วยดันเพื่อนๆคนอื่นอีกนะคะ มันไม่ใช่หน้าที่หรอก บางคนเขาไม่ทำกันหรอกเนาะ แต่ว่าเราก็สงสารน่ะ ตอนที่เรายังเรียนไม่จบอ่ะ ตอนที่เรายังทำชั่วโมงอยู่ เราก็อยากให้เพื่อนช่วยอ่ะเนาะ นั่นแหละ มันก็ไม่เชิงว่าเป็นหน้าที่หรอก แต่เราก็ต้องนึกถึงใจเขาใจเราอะเนาะเขาอยากเรียนจบเราก็อยากเรียนจบตอนนั้นน่ะแบบมันโอ้โหทรหดมาก แต่ในเมื่อมันไม่มีลมบนไม่มีใครมาดัน มันก็แบบเรียนจบยากมากของตุ๊กอ่ะ กว่าจะได้แต่ละซับกว่าจะได้แต่ละชั่วโมงอ่ะ บางทีนั่งร้องไห้อ่ะ แต่ของพี่เขยของน้องรัตดาวัน คือผ่านไปด้วยดี แล้วก็มีลมบนด้วยมีอะไรด้วยน้องคุยสนุกด้วย แล้วก็ทำให้มี FC เร็วขึ้นเนาะก็ค่อนข้างจะดันง่ายหน่อยของน้องรัตดาวัน ของพี่เขยค่อนข้างจะดันยากนิดนึง เพราะว่า ยากนิดนึงอะเนาะเพราะว่าตอนพี่เขยไลฟ์สดก็มีแต่เพื่อนๆช่องใหญ่ๆไลฟ์สดกันนะเนาะมันก็เป็นไปไม่ได้ที่ทุกคนจะมาช่วยดันกันทุกคนเนาะนั่นแหละ แต่เขาก็มาย้อนให้มาอะไรให้ ขอบคุณมากๆนะคะ มิตรภาพดีๆเนาะแล้วเดี๋ยวพี่ชนบทก็จะไปเยี่ยมนะคะ จะไปเยี่ยมแล้วก็จะไปช่วยดันเหมือนกันเนาะก็ดันเพื่อนๆที่ยังเรียนไม่จบเหมือนกันช่วยๆกันเนาะนึกถึงใจเขาใจเรานั่นแหละ น้องรัตดาวันบอกว่า บ้านนี้แตกหมื่นจะเจ้แตกหมื่นใช่ไหมบ้านสองแตกล้านใช่ไหมคะ บ้านสองแตกล้าน เก่งมากค่ะ ปรบมือให้สวยๆ ปรบมือให้ค่ะ มีเจ้นี่แหละ ทุ่มเทสุดตัว ดันเก่งเกิน ดันเก่งเกิน เอาต้องดันสิคะ เพราะว่าเด็กมันเป็นเด็ก เขาคืออะไร เขาเรียกว่าเด็กเส้น เด็กเลี้ยงไง ฉันเลี้ยงเธอมา <laughs> ฉันเลี้ยงเธอมา มีคนเอามาโยนฝากไว้ มีคนเอามาโยนฝากไว้ในถังขยะ พี่ก็ไปเก็บมาจากถังขยะ แล้วพี่ก็มา <laughs> แล้วพี่ก็เอามาเลี้ยง ตอนนี้ก็ตัดหางปล่อยวัดแล้วจะทำอะไรก็ทำไปเลย <laughs> เพราะว่าตอนนี้พี่ตุ๊กก็ไปดันไม่ได้แล้ว มันต้องดันคนอื่นแล้ว จะไปสมัครสมาชิกให้ก็สมัครไม่ได้ จะไปทำอะไรก็ทำไม่ได้ นั่นแหละ ก็นั่นแหละ เอาแค่นี้แหละ พี่ช่วยได้แค่นี้แหละ พี่เป็นคนจน พี่เขยบอกว่า น้องตุ๊กใจร้ายอ่ะ จะตัดหางปล่อยวัด <laughs> จะตัดหางปล่อยวัด พี่ไม่ใช่นกแก้วนะ <laughs> ไม่ใช่นกแก้ว แต่เป็นนกขุนทอง นกขุนแผนไง <laughs> น้องรัตดาวันหัวเราะก้าก้าคุณยายน้องไอคิวหัวใจกอดๆมานะคะ น้องรัตดาวันบอกว่า อันนี้ไปบ่นกับพี่ อันนี้ไปบ่นกับพี่เล็กโลด <laughs> ไม่พี่เล็กไม่สนใจพี่ตุ๊กแล้ว พี่เล็กไม่สนใจเราแล้ว พี่เล็กก็ตัดหางปล่อยวัดตุ๊กเหมือนกัน พี่สมัยน้องตุ๊กน้องตุ๊กอินหยังพี่สมัยอินหยังเปลี่ยนโปรไฟล์มาซะสวยเลยนะจ๊ะ พี่จิราพร พี่จิราพรจ๋า สวัสดีจ้าน้องตุ๊กโปรตุเกสจ้า น้องสุรชัย ใช่ค่ะสองคนนี้ต้องตัวติดกัน เป็นแอดมินตัวติดกัน ถ้าเห็นพี่สุรชัยตรงไหนก็เหมือนเห็นตุ๊กนะคะ เยี่ยมเพื่อนๆเนาะนี่ค่ะ เหมือนจะแห้งแล้งใช่ไหมโปรตุเกสนะคะ โปรตุเกสหน้าร้อน น้องรัตวันสวัสดีค่ะ พี่จิราพรจ้า พี่จิราพรหัวใจกอดๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับสมาชิกที่พี่จิราพรสมัครให้ตุ๊กมา ตุ๊กก็พยายามกลับไปตอบแทนนะคะ โดยการช่วยดันช่วยดันดันเต็มที่ พี่สมายบอกว่าสวัสดีจ้าน้องรัตดาวันคนสวยของพี่ น้องรัตดาวันน้องแจ๋วแหวว เดี๋ยวจะตัดหางปล่อยวัดพี่ขุนแผนแล้วก็จะเอาพี่นางมาเลี้ยง จะเอาพี่นางมาเลี้ยงเลี้ยงให้ได้4,000 ชั่วโมง แต่นางบอกว่านางเขินนางอายกล้อง จะอายทำไมคนสวยขนาดเนี้ย พี่สมายบอกว่าคุณยายน้องสวัสดีจ้า พี่สมายก็สวัสดี น้องหนวดจ้าน้องหนวดไม่มา ไม่มาแอดมินไม่มา เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้แจกซองขาว ซองขาวแอดมินนะคะแอดมินไม่มา แอดมินไม่มา เดี๋ยวแจกซองขาวเลยค่ะ พี่จิราพรบอกว่าจ้าขอบคุณจ้าน้องสาวที่น่ารัก ขอบคุณเหมือนกันนะคะ พี่จิราพรสู้ๆนะคะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้ เนาะ แล้วก็ช่องหลักก็ได้ตัว S แล้วใช่ไหมคะ ได้ตัว S กลับมาคืนแล้วใช่ไหม ใช่ไหมคะเนาะเก่งเก่งเก่ง ได้ตัว S ก็ ยังไม่ได้หมายความว่าได้Google AdSense เนาะถ้า Google AdSense ส่งซองมานั่นแหละ ก็ถึงจะได้เงินเดือนน่ะเนาะ พี่สมัยก็บอกสวัสดีทุกท่านจ้า มัดรวมนะจ้าพี่สมัยอยู่ที่โรงพยาบาลไม่ว่างพิมพ์ ก็ขอขอบคุณนะคะ7 ล้านดวงตานะคะ ที่ให้ตุ๊กโปรตุเกสมา โดนปิดกั้นอย่างหนักใช่ไหมเนี่ยเราเนี่ย มีไฟแดงด้วยนะคะ ที่ประเทศโปรตุเกสมีไฟแดงด้วย อันนี้ก็มีโบสถ์นะคะ นี่โบสถ์หมู่บ้านหนึ่งไม่ใช่โบสถ์หมู่บ้านของตุ๊กนะจะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะ ก็ตุ๊กมา ออกมาจากบ้าน ก็ มาทำธุระให้แม่ แล้วก็มาเยี่ยมญาตินะคะ เยี่ยมญาติอายุเกือบจะ100แล้วอะ ที่บ้านพักคนชราอีกเมืองหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขาไม่อยากอยู่เมืองที่เราอยู่
É isso.
ตึกราบ้านช่องก็ไม่มีนะคะ จะมีแต่บ้านแบบประมาณนี้นะคะ โปรตุเกสก็เป็นประเทศที่แบบ
Era
เล็ก
para te dizer,
ๆเนาะน้องเจ๋วบอกว่าพี่สมัยเรียนจบน้องจะเอาช่องรองมาเทียบปริญญาต่อ ไม่ต้องพักหรอกพี่ตุ๊ก โอ้ยฉันไม่เอาให้โอ้ยน้องแจ๋วให้พี่พักหน่อยได้ไหมพี่แก่แล้วนะ แก่แล้วนะเนี่ย รู้ไหมว่าซื้อแท็บเล็ตมา เพื่อแบบดันเลยอะ่ะ เพราะว่ามันมีสี่เนาะมีสี่ซื้อแท็บเล็ตมาเป็นห้า ตอนนี้แบบเอาดันอย่างเดียวเลยอะ่ะ ตัวเองยังจะเอาช่องตัวเองยังไม่รอดเลยอะ่ะ ลมบนก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีไลฟ์สดอะไรก็ไม่มีใครดันเลยอะ่ะ แต่ช่องของตัวเองไปดันคนอื่นทุกคน โอ้ยเนาะ ข่อยละหัวสิปวด อ่ะแอดมินไม่มาถ้านับ1 ถึง 3ถ้าไม่มาฉันจะ ส่งซองขาวนะแอดมิน พี่สมัยบอกว่า ดันค่ะ แล้วก็หัวเราะกากๆมา น้องรัตดาวันบอกว่า อย่าให้เสียชื่อสายดันสิคะเฮ้ยอย่าอย่าฉัน ไม่เอาฉันจะลาออก ฉันจะลาออก เน็ตหมุน <laughs> ขอโทษนะคะ เน็ตหมุน เน็ตหมุน ไหมแล้วนะคะ เน็ตหมุน เน็ตหมุน ไหม แล้ว สวัส